2,800 บาทรวมส่งนะคะ ตะโกงอค่ะพี่น้องนะ ตะโกงอนะคะ ไม้งอธรรมชาตินะคะ ต้นดำค่ะพี่น้องนะ ไม้แก่แล้วนะคะ ใบมันขึ้นไหมค่ะพี่น้อง สวยมาก ได้พุ่มแล้วนะคะเนาะ มันเป็นไม้คนละต้นนะคะ แต่ว่ารากมันพันกันค่ะพี่น้องนะคะ รากมันพันกันนะคะ ต้นนี้ก็สวย นี่เขาผัดใบให้มันค่ะพี่น้องนะ ผัดใบให้มันก็เลยขึ้นใหม่นะคะ ตามลำต้นนี้เราก็หนีบกิ่งใบออกนะคะ นี่ห้อยเขาหนีบออกค่ะพี่น้อง หนีบออก เหลือเป็นพุ่มนะคะทำเป็นพุ่มนะ อันนี้เขาง้อธรรมชาติเลยเด้อค่ะเด้อ ไม้งอธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ตัดแต่งไม่ได้ดัดนะคะนี่นะ มาจากป่าเลยค่ะพี่น้องนะ ตะโกค่ะตะโก ต้นดำปื๊ดค่ะ นะไม้แก่แล้วนะคะไม้อายุเยอะแล้ว อันนี้เขาเลี้ยงได้ ประมาณ2 ปี น่าจะ2 ปีแล้วต้นนี้นะ ไม้ขุดนะคะนี่ไม้ขุดนะ ห่อตุ้มส่งนะคะนี่นะห่อตุ้มส่งนะไม่ได้ส่งทั้งกระถางนะคะ ห่อตุ้มส่งนะ คลิปส่งท้ายปี <laughs> เบิ่งตะโกงองามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องตะโกงอนะคะ มีอีกต้นนึงค่ะอีกต้นนึงเราเพิ่งผัดใบนะคะที่จริงๆ เราเคยเอาลวดดึงไว้อยู่นะอันนี้ เอาลวดออกมันเลยคืนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลวดดึงไว้อยู่ นะ เดี๋ยวจะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ ไม่จบป่าค่ะพี่น้อง ไม้จบป่าต้นแก่ค่ะ นี่ผิวดำนะคะดำปื๊ดค่ะพี่น้องนะ แห้งถึกน้ำแห้งดำนะคะอันนี้ ไม่ได้โดนน้ำนะคะนี่ ใบก็สวยนะคะไม้ต้นนี้ใบสวยนะ ใบเล็กนะคะ นี่ไม้ต้นนี้เพราะมันเป็นไม้แก่ค่ะพี่น้องเนาะมันเป็นไม้ที่แก่มาจากป่าแล้วนะคะนี่นะ ต้นงองามค่ะพี่น้อง กิ่งงอนะคะต้นสวยนะคะ แต่ว่ามันเป็นไม้สองต้นนะ นี่ รากมันพันกันค่ะพี่น้องนี่นะดูรากเขานะคะ นี่รากมันพันกันนะคะ เป็นไม้สองต้นนะคะ มีตุ้มของเขาอยู่นะคะนี่นะ เราก็จะห่อตุ้มส่งนะคะ รากฝอยดีนะคะ ไม่มันขึ้นสมบูรณ์ค่ะพี่น้องเนาะอันนี้มัน2 ปีแล้วนะคะ เราเลี้ยง2 ปีแล้วนะ ยังไม่ถึง2 ปีหรอกค่ะพี่น้องเนาะ ยังไม่ถึง2 ปีนะคะ แต่จะ2 ปีนี่แหละ <laughs> ขุดม้าด้วยค่ะได้เบาเรื่องขุดม้านะคะแต่อายุของเขาเยอะแล้วนะคะ ไม้มันต้นแก่แล้วค่ะพี่น้องไม้มันผิวดำแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะคลิปส่งท้ายปีนะคะตะโกนานะคะอันนี้เป็นตะโกนานะไม่ได้เสียบยอดนะคะ เป็นต้นจริงๆกิ่งจริงๆนะคะแล้วก็ใบจริงๆของเขาแต่ว่าเขาใบเล็กนะคะ ใบน้อยค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นใบน้อยนะคะ ต้นมันแก่แล้วค่ะพี่น้องเนาะไม้แก่แล้วนะคะ พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ